เลยนะ ก็ขอบคุณนะครับนะที่รับชมคลิปนะครับผม ใจก็ขอตัวไปกันแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ อยู่ป่าไม้ภูเขานะ ชมให้ชม เลยนะ ก็ขอบคุณนะครับนะที่รับชมคลิปนะครับผม ใจก็ขอตัวไปกันแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ เลยครับผม ตอนนี้ดกมากครับผม ตอนนี้ดกนะ จะมีวิวสวยๆให้ชมนะ ดกมากนะครับ มะละกอมะละกอนะ นะครับ นี่เป็นมะละกอ เยอะแยะเลยครับ มะละกอมะละกอ สวัสดีครับทุกคนนี่พามาชม ต้นมะละกอนะครับผม มะละกอมะละกอนะครับ ทุกคน ผม บรรยากาศที่สวนที่ใจก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับใจก็มา ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะ สวนมะละกอนะ นี่เลยครับ บรรยากาศที่สวนที่ใจก็ประมาณนี้ครับผม เลยนะ ก็ขอบคุณนะครับนะที่รับชมคลิปนะครับผม ใจก็ขอตัวไปกันแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ เฮ้ย มีหลายต้นอยู่แต่ ไม่ค่อยจะเป็นลูกนะ ติดลูกดกติด ตั้งหลายต้นครับผม หลายต้นเลยครับทุกคน กำลังติดดอกติดผลนะครับ ผม บรรยากาศที่สวนที่ใจก็ประมาณนี้ครับผม ติดดอกนะ ติดดอกติดผลเล็กๆนะครับผม นี่อะไรก็กินไม่ไหวผมนะ มะละกอกล้วยส้ม เลยครับผม มันจะดกกับเพื่อนนะครับ อยู่ป่าไม้ภูเขานะ ชมให้ชม สวัสดีครับทุกคนนี่พามาชม ต้นมะละกอนะครับผม มะละกอมะละกอนะครับ ทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับใจก็มา ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะ สวนมะละกอนะ นี่เลยครับ เฮ้ย มีหลายต้นอยู่แต่ ไม่ค่อยจะเป็นลูกนะ ติดลูกดกเลยนะ ขอขอบคุณนะครับนะที่รับชมคลิปนะครับผม ใจก็ขอตัวไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ติดดอกนะ ติดดอกติดผลเล็กๆนะครับผม นี่หน่อยก็กินไม่ไหวผมนะ นี่ จะมีวิวสวยๆให้ชมนะ ต้นมะละกอครับเยอะมากครับผม ก็พอได้กินครับพอได้กิน เฮ้ย มีหลายต้นอยู่แต่ ไม่ค่อยจะเป็นลูกนะ ติดลูกดก นี่เลยครับ เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลยมะละกอมะละกอ มะละกอกล้วยส้ม เนี่ย จะมีวิวสวยๆให้ชมนะ สวัสดีทุกคนนะครับแต่ก็มา ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะ สวนมะละกอนะ นี่เลยครับ อืมตั้งหลายต้นครับผม หลายต้นเลยครับทุกคน กำลังติดดอกติดผลนะครับ ดอกดกมาก <coughs> ดกมากดกมากครับผม นี่ จะทำมาชมนี่เลยครับ บรรยากาศที่สวนที่ใจก็ประมาณนี้ครับผม ดกมากนะครับ มะละกอมะละกอนะ มะละกอกล้วยส้ม เลยครับผม มันจะดกกับเพื่อนนะครับ บรรยากาศที่สวนที่ใจก็ประมาณนี้ครับผมดกมากนะครับ มะละกอมะละกอนะ ดกดกมาก <coughs> ดกมากดกมากครับผม นี่ จะทำมาชมนี่เลยครับอยู่ป่าไม้ภูเขานะ ให้ชมให้ชม ดกดกมาก <coughs> ดกมากดกมากครับผม นี่ จะทำมาชมนี่เลยครับต้นเดียว นี่ครับทุกคน เลยนี่เลย ต้นมะละกอครับเยอะมากครับผม ก็พอได้กินครับพอได้กิน เฮ้ย มีหลายต้นอยู่แต่ ไม่ค่อยจะเป็นลูกแล้ว ติดลูกดก บรรยากาศที่สวนที่ใจก็ประมาณนี้ครับผม อืมตั้งหลายต้นครับผม หลายต้นเลยครับทุกคน กำลังติดดอกติดผลนะครับ สวัสดีครับทุกคนนี่พามาชม ต้นมะละกอนะครับผม มะละกอมะละกอนะครับ นี่ทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับใจก็มา ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะ สวนมะละกอนะ นี่เลยครับ ต้นเดียว นี่ครับทุกคน เลยนี่เลย ผม บรรยากาศที่สวนที่ใจก็ประมาณนี้ครับผม นะครับ นี่ต้นมะละกอ เยอะแยะเลยครับ กอมะละกอ นะครับ นี่ต้นมะละกอ เยอะแยะเลยครับ กอมะละกอ สวัสดีทุกคนนะครับใจก็มา ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะ สวนมะละกอนะ นี่เลยครับ อยู่ป่าไม้ภูเขานะ ชมให้ชม นี่เลยครับ เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลย ดอกดกมาก <coughs> ดกมากดกมากครับผม นี่ จะทำมาชมนี่เลยครับต้นเดียว นี่ครับทุกคน เลยนี่เลย ดอกดกมาก <coughs> ดกมากดกมากครับผม นี่ จะทำมาชมนี่เลยครับ เลยนะ ก็ขอบคุณนะครับนะที่รับชมคลิปนะครับผม ใจก็ขอตัวไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับแต่ก็มา ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะ สวนมะละกอนะ นี่เลยครับ อยู่ป่าไม้ภูเขานะ ชมให้ชม ต้นเดียว นี่ครับทุกคน เลยนี่เลย เลยครับผม ตอนนี้ดกมากครับผม